ครับ สวัสดีครับ มาพ้อกับผมแล้วนะครับผม เจมส์น้อยชาแนลครับ เป็นช่องใหม่นะครับ ช่องเก่าเป็นเจมส์น้อยรถไถซิ่งครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องใหม่ให้นำด้วยนะครับผม ส้นกำแพงในห้องน้ำครับเมื่อกี้ มาเบิ่งกับรถห้าสิบนะครับ รถห้าสิบเถ้าแก่โจ้ครับ เป็นอ่าวอยู่ในบ้านนะครับ ห้าสิบใส่ท่อ
หาพี่ว่าได้สอบเป็นเพี้ยนแน่ในหลังคามันแตกว่าสั่นโต
เจ้าของรถเพิ่นว่าหาปีว่าท่านได้ซ่อมเปลี่ยนแหน่แต่หลังคานะครับรถคันนี้ จักปีแล้วรถ
หาพี่ว่าได้สอบอยู่
รถหาปี เออรถไถสี่สิบห้าข่อยสิบสามปีแล้ว
หาพี่นี่ว่าได้แตะหยังเลยว่าสั่น แต่เพี้ยนในแต่หลังคาหลังคาแตก
เออหาปีเลยเปลี่ยนแต่หลังคาครับ นะสภาพเบิ่งข้างหน้าครับ โอ้ยหลบก่อนครับรถแรงครับ เขาสี่สิบนะครับสี่สิบแรงขนาดนี้สี่สิบดีกรี มา เคยขับฟอร์ดนะครับเคยขับฟอร์ดมาก่อน อ่านมึงอย่ามาเขาไก่กูเลยติล่ะเว้ย รถห้าปีบ่เคยซ่อมนะครับ ที่เห็นก็มีเปลี่ยนสิ้นนะครับ สิ้นแล้วก็หลังคานะครับ หลังคาแตก เมื่อกี้ใส่ กำแพงของน้ำนะครับ เบิ่งกันยาวๆเลย เฮ็ดยากนะครับพื้นที่แคบ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องใหม่นะครับเจมส์น้อยชาแนล ผู้ใดครับเจ้าของรถเพิ่นครับไหนยื่น คัดหลังอยู่นะครับ เถ้าแก่โจ้ครับผม กาแต่ก่อนก็เคยร่วมงานกันครับสามคัน ตอนนี้ก็ไปไผไปมันครับ เว้ากะแบบเฮ็ดงานบ่ลงตัวกัน <laughs> แต่ผมนั้นร่วมกับไผได้เบิดครับ แต่ก่อนก็สิมีเฒ่าพ่อนะครับ เอิ้นว่าสี่สิบเข้าปากเว้าใหญ่ใส่กันนะครับ กูเก่งมึงก็เก่งคือกันล่ะว่า <laughs> อย่างมัน ส่วนผมบ่กินเหล้านะครับ เฮ็ดงานเมื่อยส่ำใดก็บ่กินเหล้าครับ อย่างหลายก็กินแค่เบียร์ กลับไปหาผู้สาว หั้นนะ <laughs> เว้าเล่นนะครับ กะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของช่องนี้นะครับช่องเจมส์น้อยชาแนลครับก็ฝากกด like กดแชร์กดติดตามนะครับกด subscribe นำนะครับ กะผมจะลง คลิปเรื่อยๆนะครับจะพาเบิ่งรถรถแถวนี้เขาเฮ็ดงานแบบใดนะฮะ เขาเก็บมุมแบบใด ดันหน้าแบบใดปรับที่แบบใดนะครับ แต่ละที่ก็รับงานบ่คือกันนะครับแถวบ้านเฮ็ดงานเป็นชั่วโมงบ่ได้นะครับ กะมื้ออื่นนี่ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ ดันดินสองร้อยกองนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่ง รถคันนี้บ่ได้กลับล้อนะครับ เหล็กถ่วงล้อนี่เป็นของจอห์นเดียร์นะครับสี่สิบเจ็ดกิโลครับเพิ่นซื้อมาว่า กิโลละร้อยครับ กิโลละร้อย ได้ยินว่า เจ็ดพัน นะครับ นี่ครับ แปดพัน กว่าแล้วครับแต่ว่าเพิ่นซื้อมาแค่ เจ็ดพัน เพิ่นว่า เบิ่งกันยาวๆเลยครับ ขับรถฟอร์ดม้างป่ามาก่อนครับ อยู่นี่เขาใส่ผานหากันนะครับมีแค่รถผมครับที่ผานหก ผมเข้ากันกับได้ ผมเข้ากันได้กับรถทุกคันนะครับเฮ็ดงานร่วมกันได้เบิด ผู้ใดมีงานหยังอยากให้ไปช่วยก็บอกได้นะครับขอให้อยู่ใกล้ๆนะครับอย่าอยู่ไกล ละแวกแถว กันทรารมย์ น้ำเกลี้ยงแถวบ้านเขินบ้านหยังมานี่ครับ บอกได้ สภาพรถห้าปีนะครับ ก็จะมีซ่อมหยังแหน่คันนี้ ก็จะเป็นท่อนะครับท่อไปชน ชนง่าไม้นะครับแล้วก็ เขาเอิ้นอิหยังล่ะที่มันคอท่อนะครับ แตกนะครับแล้วก็ น้ำสีเขียวๆนะครับเยิ้มครับคันนี้ อ่าเดี๋ยวจักหน่อยผมก็สิได้ไปแก้งานนะครับ พอดีดันดินไว้นะครับสิได้ไปเก็บงานบ่แม่นแก้งานเก็บงาน ดินสิบสองกอง แถวนี้ห้าสิบใส่หางน้อยเบิดนะครับใส่สอง สองสองห้าครับมีรถผมนะครับใส่สองสี่หก ประสบการณ์ขับรถฟอร์ดมานะครับ มาเบิ่งครับว่าเฮ็ดงานออกมาแบบใด ห้องน้ำ ผมเสียวห้องน้ำนะครับ บักขี้เมาครับ ขัดท้าย ทะลุนะครับ คันตำหั้น แม่ ผมยอมแล้วครับ คราบ คราบยาสูบ <laughs> คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องนี้นำนะครับ ติดตามมาเดี๋ยวผมติดตามกลับครับ ก็ผู้ใดติดตามมาก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ จะติดตามกลับทันที ก็ตอนนี้สี่สิบห้าเฮ็ดเกียร์แล้วนะครับ สี่สิบห้าผมตอนนี้ม้างซ่อมอยู่ครับ เฮ็ดเกียร์ใหม่ เลาเกียร์นะครับ เลาเกียร์ของเกียร์สองสึกครับ พื้นที่มันแคบครับ พื้นที่มันแคบ ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าดุดซื่อๆนี่บ่มีคนชมหรอกครับ ถ้าผมถือกล้องขึ้นมานี่คนยืนเบิ่งแซวครับ แปลกบ่ครับแถวนี้ <laughs> เจ้าของรถโปรโมตให้แหน่ โปรโมตให้แหน่ รถห้าปีบ่ทันซ่อม <laughs> ทนอยู่ครับ เออ สิแล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปเก็บงานก่อนครับ ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งคลิปกันใหม่ๆเรื่อยๆ เดี๋ยวจะอัปคลิปลงเรื่อยๆครับผม ครับ สวัสดีครับ